สยอง สยองแทน
มันหนักขี้กระเดียมเหรอแม่มันเสียวข้อแม่แบบว่ากัดแล้วข้อเป็นนั่นห้อยเขียวแม่โอ้ตายให้ไปเล่นหนัง ให้ไปเล่นหนังเรื่องแบบนั้นโอ้ตายตายตายเล่นบ่ได้ดอกเด้อ
เขาคิดตามเขาหรือเปล่า
มันมันคิดตามเลยมันเป็นตาย้านอีหลี
อืม
อืมเพื่อนมีตอนนี้ยังไม่มีละครนะครับผม ผู้สาวตายไปเถอะอะไรตายโอ้ผมเป็นคนหนังขี้กระเดียมคอแห้งอีหลีนี่
ประกาศนะคะ ใครจะมาเป็นผู้สาวอ้ายลำเพลิน
ครับ
<laughs> ห้ามถึกซอกคอ
ครับมันจะโดนเส้นยึกครับ มันโดนเส้นยึก อ่า ตั้งแต่ไปเขาเซเว่นก็ดีดีดีแม่ พี่น้องผู้สาวเซเว่นมาขอถ่ายรูปนำ
เป็นหยัง
เพิ่นจำได้ขอถ่ายรูปกับไอ้ไหมเนี่ยพะนะ โอ้ตาย
<laughs> เนี่ยถ้าเขาเน้นนวดตรงเนี้ยสิวเซียนตรงนี้ก็จะลด
นี่นี่สิวเสียนสิวเสียน สิวเสียนครับผมสิวเสียน ใครเป็นแม่ของน้องแฟรงค์นะครับมือเบสนะครับผมของวงนะครับเพิ่นเปิดร้านนวดอยู่เนี่ยในบุรีรัมย์ครับ มาเลยมาเลย โอ้ไม่ใช่ปุ่มคือ เพื่อนเนี่ยไม่ใช่ปุ่มบ่ ไม่ใช่ปุ่มคือเพื่อส่งอัน ดอกกุหลาบให้โอ้ย
เอาจังซี่เฮาเฮาเฮาให้โปรโมชั่นบ่คนที่มาจาก เอฟ ซี อั่นอ้ายลำเพลินน่ะ
มาได้แม่
ให้โปรโมชั่นบ่
โปรโมชั่นแบบไหนแม่
ลดจักบาทดี
ลดกระหน่ำลดกระหน่ำ
<laughs> ลดไหม
ลดกระหน่ำ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยไหม
ลด โอ้ลดหลายโพด เอฟ ซี ผมมีแต่คนรวยๆได้แม่
บ่เป็นหยัง
เอฟ ซี ผมมีแต่คนรวยๆครับ
<laughs> มาตามาน่ะเอา
มาเด้อมาเด้อ
บอกว่าเป็น เอฟ ซี ไอ้ลำเพลินน่ะ
เอาหลายเอาเก่าลดแม่
แมน
เอาหลายเอาเก่าบ่ต้องไปลดให้เด้อ เอฟ ซีผมมา
ถ้างั้นขอบวกเพิ่ม
ใช่ครับบวกเพิ่มใครบอกเป็น เอฟ ซี ลำเพลินบวกเพิ่มเลย
หัวเท่าไหร่ดี
หัวละเพิ่มหัวละร้อยพอแล้วนะแม่เนาะ เอฟ ซี ผมมีแต่คนรวยๆเด้
เข้าเจ้าสิมาบ่ล่ะ
มามาแท้ละ เพียงสิบ่มา ร้านอยู่ไหนคะให้น้องเพิ่นถามเรานี่อยู่บุรีรัมย์ครับผม
เออบุรีรัมย์มาเลยค่ะ เข้าไปจองในเพจก็ได้นะคะ เพจร้าน inbox เข้ามาจองก็ได้
ครับผม ก็ไม่ไร โอ้แต่ว่าที่ไอ้กล้องไอ้กล้องพิมพ์มาอย่างนี่ โอ้ยบอกว่าได้แม่นวดอยู่
อหย่าง
ไอ้กล้องเราว่ามึงครับ แม่กล้องหรือไม่ไงเบลเล่น บ่เล่ากับเมียเล่าล่ะเล่นอยู่สองคน แต่ว่าข่อยได้แรงบันดาลใจจากแม่ยายเบลเด้แม่
ในเรื่อง
เราเป็นคนเราเรามักให้ผมไว้หนวด
หน้าใส อ๋อ
แม่ยายเบลนะ
เลาสิบ่ว่าคือไอ้ก้องบ่ <laughs>
แม่กล้อง <laughs> บ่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  เราว่าเออลำเพลินไว้หนวดเรารอพะนะลำเพลินลำเพลินไว้หนวดเรารอบ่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 คือไอ้กล้องไอ้กล้องไว้หนวดเราเป็นอิหยังบุ
เป็นคือจั่ง <laughs> เราเบิ่งอยู่
เป็น
เราเบิ่งอยู่
อืมนั่นล่ะแม่แต่ว่าเราจะไปพื้อปากเด็ดขาด
อืม ฟินไหมคะ
โอ้โห
สบายไหมคะคุณลูกค้า
โอ้สบายแฮงแม่สบายแฮงสบายแฮงบ่คิดว่าสิแบบสบายปานนี้เพราะว่าบ่เคยนวดหน้าจักเทื่อ
มันมีแรงอีหลีการนวดหน้ามันเหมือนร่างกายเราก็ออกกำลังกายเนาะ
อู้
แต่หน้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะ
ใส่กันแน่เด้อ
ไปขอมาอีก <chuckles> ไม่อยากลองเอง
พื้อปากให้เบิ่งแหน่คิดอิหยังอยู่เนี่ยนั่นพลาดเลยพลาดเลยเป็นแบบนี้เจ้าคือรอแท้ไอ้ไหมเนี่ยว่าไปก็โอ้ยสวัสดีครับผมอู้เริ่มนักขี่กระเดียมแล้วแม่ <laughs>
<chuckles> ลืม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  ถ้ามันจริงๆมันจะถึงตรงตรงนี้ ถ้านวดหลังหูมันจะสบาย
โอเคแม่โอเคเอา
แต่เจ้าของบ่ได้ละไว้ละไว้
ได้เลยแม่อดสิอดไปแม่
โอ้เดี๋ยวได้ก็หัวเราะ
เพื่อความสบาย
หาโทรศัพท์ห่างอีก
โอเคแม่
อ่าฮะนี่
เอาเลยแม่เอาเลยโอ้โอ้
เดี๋ยวนะเขาคิดว่าแม่นวดหน้าหรือแม่ทำอะไรหรือเปล่าห้องโอวาง
เออ โอ้แม่มันนั่งขี่กระเดียม <laughs>
<laughs>
เอาหนวดออกหล่อเลยพะนะพาดู
โอ้หน้ายังเนียนเลย
อันนี้หนวดปลอมเลยครับเนี่ยหนวดปลอมเนี่ยเนี่ย
นุ่ม <chuckles> ไอ้แม่ลองดึงบ่ <laughs>
ติดไว้ซื้อติดกาวไว้ซื้อโอ้นี่เป็นไงนะนี่หนวดปลอมแก้มนุ่มเหมือนซาลาเปาไหมคะเบอร์ต้องถามแม่ด้วยอันนี้
ผิวนุ่มมาก
นุ่ม นุ่มอยู่แต่มีสิวอยู่เม็ดหนึ่งเดี๋ยวนี้
สิวเบาสั่นล่ะ
มันเกิดขึ้นจากอหย่างแม่สิวเนี่ย
พักผ่อนไม่เพียงพอ
เออ
นอนน้อยนอนดึก ทุกอย่างที่เจ้าเป็นน่ะ เดินทางบ่อย
เดินทางบ่อยเรื่องแบบ
ล้างหน้าบ่
ล้างเทียงสิได้แม่ล้างเทียแบบล้างล้างล้างหน้าดีมากยังใส่ครีมสิ่งแสงดีมากเลยทุกอย่างทาครีมได้อย่างแต่ว่ามันขึ้นกับเพราะว่าล้างเทียน้ำมีส่วนบ่แม่
มีส่วนค่ะ
ร้านชื่ออะไรคะแม่เขาถามเนี่ย
ร้านสะสิสลิปซาลอนค่ะ อยู่บุรีรัมย์นะคะ
ซอสเสือหลายตัวเติบสะสิสะลิปซาลอนเป็นไงล่ะ
แฟงๆโทรศัพท์แม่ว่า อันอันให้จังหน่อยนะ <chuckles>
แฟงวะนี่แฟง
นวดหนา นวดหนาโปรโมชั่นแถมตุ้มเส้นอยู่หลังร้าน
แฟงนะครับผม
แฟงมาโชว์หน้าสิ
เป็นมือเบสของวงผมนะครับผม ซึ่งเป็นลูกชายของคุณแม่เองนะครับผม
ผู้ชายคน
เป็นลูกชายของแม่ เพิ่งไปแก้เอฟมาครับ
ไปถอน
ไปถอนบ่ไปถอนวิชาเรียน
ถอนรายวิชา
ไปถอนรายวิชาเรียนนะครับ เดี๋ยวผมให้ให้ดูนะ เป็นไงแฟงไปไหน อันนี้บรรยากาศร้านดีมากเลย
มันตานอนปะ
เป็นตะนอนเป็นตะนอน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณแม่อู้
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผมหาเขากลับกล่องเลยวะ
พริก
นี่ นี่บรรยากาศร้านดีมากตรงที่ไหนนี่เออแฟง
ครับ
ไปถอนรายวิชามาแล้วมันบ่ เป็นตะภูมิใจแทนแม่เนาะ ลูกเรียนจนได้ถอนรายวิชาเนาะ
แม่ถามว่าอั่นจบบ่ล่ะลูก
ไอ้เพื่อนบ่อยดอกไปมัน
เออเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่า
ดรอปรถ
นะ
เพิ่นว่าอ้ายลำเพลินว่าให้แฟงดอกไว้ว่าซั่นว่า
อยู่แจ้ใดของบุรีรัมย์
แจ้ไหน
มันต้องปักหมุดบ่นี่ต้องปักหมุดบ่นี่ปักหมุดแบบไหนวะแฟงแฟงไป
อยู่ไส
ตรงข้ามม่งเสง
ฮะ
ตรงข้ามม่งเสงขนส่งครับ
มงมันอยู่
เซ็งแล้ว
มันอยู่แยกอิหยังก่อน
แยกขนส่ง
เฮาเฮามามองกันแยกอ่า
แสงลุงข้าวไปห้วยลาดสุรินทร์
เอาซื่อซะ อ่าทางไปห้วยลาดแล้วคือมันมีโรงแรมโรงแรมเก่าโรงแรมหนึ่งอยู่หม้องนั้นเป็นชื่อโรงแรมหยังเกาะ
อะไรนะ
โรงแรมร้างอ่ะแยกโรงแรมร้าง
อ่าโรงแรมร้างเอ่อโรงแรมร้างปึ๊บโรงแรมที่อยู่ซ้ายมือครับ
แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะ
เฮาใส่พิกัดให้บ่ได้ติ
เลี้ยวขวา
ไม่ดูไม่แน่ใจ
พอโรงแรมอยู่อั่นโรงแรมอยู่ซ้ายมือมันสิเป็นแยกไฟแดงครับแล้วเราก็โพสต์ในเพจปักหมุดไว้ได้ได้เลยครับได้เลยได้เลยได้เลยโรงแรมสิอยู่ซ้ายมือแต่ว่าฮอดฮอดแยกปึ๊บก็เลี้ยวขวามาก็สิเห็นเลยครับดีแรงสำบายหน้าแรงตอนนี้นี่ผมที่ว่าอืมจูดจูดแม่แก้มผมหลายบ่แม่ผมก็รู้สึกว่าผมคือทรงแก้มหลาย
บ่ อุ๊ยผอมกว่าตะกี้เยอะอยู่
ๆอ้าวบ่แม่
ตั้งแต่พุ่นที่มาตอนเปิดร้านใหม่ๆน่ะอันนั้นน่ะคือแบบเต็มทุกส่วน
อืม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 สำบายสำบายครับวันนี้ผมหยุดทำเพลงพอดีนะครับ
พักหลังจากงานเยอะมา
พากันกินข้าวไปนี่อยู่ในนี่ฮะโอเคได้สิให้แม่นวดให้ข้าวอย่าลืมนะครับร้านสะสิ
สลิปทารอน
สเลฟนะครับมาเลยครับ
เอาเบอร์โทรจองร้านบ่จองคิวบ่
เอาเบอร์ เอาเบอร์โทรจองคิวกันเลยนะครับเด้อสบายมาก
ศูนย์เก้าห้า
แต่ถ้าใครอยู่บุรีรัมย์ถ้ามาตอนนี้ก็คือเจอกันเลย
อุ๊ย
เออ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าห้า
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หกหกหกเก้า
หกหกหกเก้า ศูนย์
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หกหกหกเก้า
หกหกหกเก้า อืม นะครับ พิกัดแน่จ่าสิไปหา มา มานวดหนาได้เลยครับผม ไปนวดมาเลยครับ สสิสลิปซาลอน ไว้หนวดแบบนี้อย่างหล่อ นี่เห็นบ่ล่ะ ผู้สาวยังมาว่าเลย ผู้สาวยังมาชมเลย
อืม ผู้สาวเป็นตาบ่อึดเนาะ
ว่าไว้หนวดแบบนี้หล่อเป็นไงล่ะ บางคนก็ชอบ สระผมก็ได้ครับผม สระผมได้พร้อม
มีนวดศีรษะมีสระผมนะคะ
นวดศีรษะ
เดี๋ยวเอากัวซ่ามานวดให้แป๊บนึง
เน้นว่าแม่เที่ยวโกซ่า อ๋อโกซ่านะพ่อแม่
กัวซา
กัวซ่า กัวซ่าคือหยังแม่ กัวซ่าหมายถึงว่าโอ้ยันมันซ่าจังสิบ่แม่
นี่
นี่คือผลิตภัณฑ์นะครับ โอ้ผลิตผลิตภัณฑ์อย่างดีเลยบอกซื่อซะ
ของยี่ห้อคักเด้บ่ได้ธรรมดาเด้ร้านนี้เด้อพี่น้อง
เออ แต่ว่าไม่เฮาบ่ได้แบบท่านได้โปรโมทซื่อๆนี่ล่ะโปรโมทมานี่ล่ะมาเลยครับ ใครที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้มาเจอ อู้ เย็นเย็นเย็น
เย็น
เย็นดีมาก เอ้ย
เห็นชัดบ่บ่เห็น
อันนี้เป็น เป็นอหย่างนี้แม่
ตัวนี้มันจะเป็นตัวกัวซาที่จะช่วยขับสารพิษในชั้นเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยยกกระชับรูปหน้า
โอ้
กระตุ้นระบบการไหลเวียน ตัวนี้มันจะทำงานถึงชั้นกล้ามเนื้อของผิวเลยค่ะ
นี่
ถึงชั้นไขมันของผิวเราเลย
ตรงไหนคะ ผมหยิบปักหมุดจังไดได้มีคนถาม
เนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
มีคนถาม โอ้ ดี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  ดีเลย ดีเลยแม่
บางทีแบบร่องแก้มตรงเนี้ยมันเป็นน้ำหมากเป็นร่องน้ำหมากที่เขาเรียกเนาะแล้วก็แก้มห้อยอะค่ะ
ครับ ครับ
บางคนไม่ชอบในเรื่องของการฉีดหน้าอย่างเงี้ยก็นวดเป็นประจำตัวเนี้ยมันจะช่วยยกกระชับบริเวณนี้ได้
โอ
เฮ็ดให้ห้น้าเรายกขึ้นแหม
โอเคแม่ เอาอย่ายกขึ้นหลายนะแม่ มันคิวมันยันคิวว่าทำกัน โอ้ก็เลยยกติแม่
คนละยก
โอเค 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 เป็นถ้าเป็นดาราเลยป่ะแม่ หน้าตาแบบนี้
โอ้ก็เป็นอยู่เดะล่ะ
เป็นดาราอะไรอยู่นะ
เจ้าแสดงหนังจักตั้งหลายเรื่อง
อาทิ
<laughs> ข้อยเบิ่งอยู่
ผม ผมลืมแล้วตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมเป็นไอ้ไหมอย่างเดียวเลยตอนนี้ มาเด้อผู้ใดถ้ามาตอนนี้ก็คือเห็นกันล่ะ เห็นกันกับลำเพลินล่ะตอนนี้ ผู้ใดอยู่อั่นบุรีรัมย์นี่เจอกันเลย
จองคิวมาได้เลยจ้ะคุณจะได้รับความเป็น private สุดๆเพราะ
ไปไปต้มเส้นให้กินพร้อม
เพราะเราไม่รับใคร
อยู่หลังอยู่หลังร้านนี่ต้มเส้นกำลังต้มเส้นให้กินพร้อมลูกเจ้าของร้านต้มเส้นเนาะเป็นไดล่ะโคตรชิลมีโปรโมชั่นไว้มีครับมีครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผมเพิ่มหัวละร้อย
<laughs> โอ้ยลดให้เพิ่นโลด
เอาป่ะเอา เอฟ ซี ผมรวยได้ไหมมีแต่คนรวยๆเลย
มาเถอะ
นั่นล่ะ
ไผก็ได้
ไปมาเด้อมาเด้อรอแถวน้อยไหมพะนะว่าไปอีกละ
บอกเลยว่ามีร้านเดียวในประเทศไทยยังกล้าพูดได้เลย
ครับมาเด้อ
ยกเว้นในห้าง
ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผมมาโหลดครับมาแบบเพิ่มหัวละร้อยพร้อมเพราะว่ารวยครับ เอฟ ซี รวยมาเล่นคู่เมืองเมืองนั่นสิยี่ยี่ห้ายี่หกนี่มั้งครับ
เนี่ยหนาสิค่อยไซขึ้นไซขึ้นเลยนะ
ยี่ยี่ เจ็ดยี่แปดครับ ถึงโค้งโคกวัดบ่
ก้อนค่ะ
ก่อนครับ
ใช่
คือเลี้ยวไฟแดงมาปึ๊บกลับรถเห็นเลยกลับรถเลี้ยวเลี้ยวไฟแดงมาปึ๊บแล้วกลับรถมังมังกลับรถมาที่เห็นเลย
หน้าเอ่อหมู่บ้านบุญสิริสามก็ได้ค่ะ
แถวแถวปั๊มนะครับหน้าหมู่บ้านบึงสิริสามครับ
บุญสิริสามเลยปั๊มปตทมาน่ะ
เด้อปั๊มปตทมาเด้อโอ้เย็นสบายครับพี่เพื่อนเหมือนพระเอกนะทิชาพูดได้วะทิชาคือ
เอ่อไอ้นั่นไงชื่ออะไรนะพีท
คูเมืองวันที่แปดเออวันที่แปดนะครับผมลืมแล้วผมจำบ่ได้เลยนี่อันงานแถวกทมน่าจะมีอยู่ครับมีมีไปเด้อครับวันวันที่แปดอยู่คูเมืองไปเด้อบุรีรัมย์ผู้ใดอยู่บุรีรัมย์ก็ได้โอ้อันนี้มันเป็นหม้องแนวนวดอันนี้อีหลีแม่นบ่แม่ดีครับ
คือถ้าร้านอื่นเขาจะใส่เป็นยกแต่ว่าของเราเป็นแบบของแบรนด์ค่าแรงเลยอะ
อ๋อ
ประสิทธิภาพมันก็จะยกได้ดีกว่า
นี่โอ้เอาหน้าเพจมาวางแหน่แม่แม่ขอเบิ่งโทรศัพท์หน่อยแม่สิเอาวางตรงนี้เพื่อเพิ่นน่าสิมา
นี่เลย
ดีมากเลยนะ
เอาลูกค้าทักเขามา
มีลูกค้าทักมาแล้วบ่แม่เห็นบ่มีลูกค้าทักมาแล้วเห็นบ่
สวัสดีค่ะโปรโมชั่น
ได้สินะแม่
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
ไปถ่ายรูปซื่อมามาโหลดมาโหลดซ้ำอยู่นี่เดี๋ยวสิแล้วเราก็สิไปเฮ็ดเวียกเด้อบัดนี้
สิบ่ได้เจอได้บ่ติ
ครับสิไปเฮ็ดเวียกเลย มาสว่างมวลครับ
เอาหยัง
เข้มสับสนคนแปดเมีย
เอาเพจร้านบ่รึเอาหยัง
เข้มสับสนคนแปดเมียสุดหล่อโอ้ไอ้เข้มไหมสุดยอดอีเลยไหม